กราบสวัสดี FC สุผู้สุคนครับมื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟน้อยขนาดทอสองทอสามนิ้วนะครับบางส่วนนะครับ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนามซาอุดรนะครับ บั้งที่หนึ่งครับน้องน้ำฝนนะครับสองร้อยแปดสิบห้าคะแนนจาวหมวกครับบั้งที่สองเขียวไพลินนะครับ สองร้อยแปดสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สามนะครับสนามไก่โต้งนะครับสนามโต้งสนามโดงนะครับ <laughs> สนามโดงนะครับผมว่าสองร้อยสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับไฟหมื่นขนาดทอสาม สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยแปดสิบนะครับแพ้นะครับบั้งที่สี่นะครับเสียหมูนะครับ ขนาดทอสองนะครับสามร้อยสามสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่ห้านะครับเขยหน้าคุ้นนะครับขนาดทอสองนะครับสองร้อยแปดสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่หกเสียบาทนะครับเมียสวยนะครับขนาดทอสามนะครับหรือว่าบั้งไฟหมื่นครับสี่ร้อยสิบคะแนนปฏิโทนะครับหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่เจ็ดเขียวไพลินนะครับขนาดทอสองครับสองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่แปดสนามบอลนะครับ ขนาดทอสามนะครับสองร้อยห้าสิบสามคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่เก้าสอไพศาลนะครับสามร้อยห้าสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบนะครับทุยเสียงทองนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบเอ็ดลีโอโบบายนะครับสามร้อยพอดีเจ้านะครับอ่าเจ้าเกิบนะครับเพียงยี่สิบนะครับโอ้โห อ่าสามร้อยถึงสามร้อยยี่สิบนะครับขนาดทอสองอ่าเจ้าเกิบนะครับเก่งนะครับบั้งที่สิบสองนะครับ อ่า กระทิ่งแดงนะครับขนาดทอสอง สองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สาม สิบสามนะครับอ่าเจแคทนะครับผมแปดสิบเบอร์เดียวนะครับสามร้อยสี่สิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบสี่นะครับสว่างพิลมนะครับสามร้อยพอดีเจ้านะครับเจ้าเกิบนะครับบั้งที่สิบห้านะครับช่างอูดนะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยยี่สิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบหกครับอ่าอหนองคายนะครับสามร้อยห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบเจ็ดนะครับอ่าชยนันท์นะครับ แปด สองร้อยแปดสิบห้าคะแนนเจ้าหมวกพอดีนะครับบั้งที่สิบแปดนะครับเสียบาทขนาดทอสามนะครับสี่ร้อยหกสิบคะแนนปาติโทนะครับผ่านหวานเจี๊ยบนะครับผมหกสิบ เก้าสิบนะครับสามร้อยหกสิบถึงสามร้อยเก้าสิบราคาสร้างราคาใดก็เอาบ่อยู่นะครับสี่ร้อยหกสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบเก้านะครับซับผู้พ่านนะครับสามร้อยห้าสิบเจ็ดคะแนนผ่านนะครับขนาดทอสองบั้งที่ยี่สิบซิดวัดแสงนะครับ แปดสิบ เก้าสิบนะครับสามร้อยเจ็ดสิบคะแนนผ่านนะครับว้าวนะครับเก่งคักนะครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดหนองไห้นะครับขนาดทอสอง หนึ่งร้อยสี่สิบแปดคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบสองนะครับ แขนำเข้มนะครับโอ้โหมีหอดแขนำเข้มบัดนี้ <laughs> ร้อยยี่สิบคะแนนไม่ผ่านครับมันเข้มหลายนะครับผมบั้งที่ยี่สิบสามนะครับผมอ่าจอบร้อยนะครับสองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสี่นะครับ อ่าเตาค่าแค่นะครับ สองร้อยแปดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับอ่าบั้งที่ยี่สิบห้าอานนท์นะครับอานนท์แอร์นะครับสามร้อยหกสิบเจ็ดคะแนนผ่านนะครับบั้งต่อมาชยานันท์นะครับบั้งที่ยี่สิบหกชยานันท์สองร้อยสี่สิบเจ็ดคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเสียบาทขนาดทอสามนะครับสามร้อยพอดีไม่ผ่านนะครับราคาสี่สิบ หกสิบปุ่นนะครับสูงนะครับบั้งที่ยี่สิบแปดนะครับน้องมังกรนะครับหกสิบ หกสิบห้านะครับขนาดทอสองได้สองร้อยเก้าสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเก้าสนามบอลนะครับขนาดทอสองนะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบห้าได้หนึ่งร้อยแปดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งสุดท้ายนะครับสามสิบนะครับบั้งที่สามสิบนะครับซีพี่น้องนะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบ แปดสิบนะครับสองร้อย ยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับไม่ไหวหนักเลยนะครับผมอ่านี่คือสรุปผลบั้งไฟบางส่วนขนาดทอสองทอสามนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ